เริ่มค่ะ
เริ่มได้เลยอันนี้ดูตัวเอง
เอาไว้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบลูกค้า
เสียงดังนิดนึง
อ๋อเรา สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้า สนใจผลิตภัณฑ์อะไรบ้างไหมคะ
วันนี้อยากทำประกันชีวิตนะคะช่วงนี้โควิดมันกำลังระบาดอะค่ะสนใจทำโควิดค่ะ
ขอ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันนิลวรรณ ล้อกิติกูล มีเป็นผู้มีใบอนุญาตประกันวินาศภัยเลขที่5204011215ใบอนุญาตยังมีผลบังคับใช้อยู่นี่เป็นป้ายใบอนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาต เนื่องจากธนาคารได้มีการกำหนดนโยบายความเป็นส่วนตัวเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลการเก็บรักษาข้อมูลไว้เป็นความลับรวมทั้งการเปิดเผยหรือการใช้ใน การนำไปใช้โดยที่ธนาคารจะคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นสำคัญลูกค้าสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเอกสารฉบับนี้นะคะ
ในแฟ้มจะมี
เอกสารจะมี10หน้านะคะ ถ้าคุณลูกค้า จะสนใจจะถ่ายเอกสารนำกลับไปศึกษาที่บ้านก็ได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าปัจจุบันคุณลูกค้าประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ
พนักงานออฟฟิศนะคะ ขออนุญาตแนะนำ เดี๋ยวนะคะ ขอ
แจ้งวัตถุประสงค์
ขออนุญาตสอบถามชื่อปฏิ
แจ้งวัตถุประสงค์จะเข้าตาม MG2 เลยอันนั้นไม่ต้อง
ใส่หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็แจ้งคำ ค่ะ
อ๋อ
ใช้อันนั้นไม่ใช้แล้ว
ขอบัตรประชาชนคุณลูกค้านิดนึงค่ะ
ยังพี่ไก่ยังไม่ขอ
วันบอกให้ใส่เลย
เดี๋ยวไม่ใช่ให้พี่ไก่ใส่หมายเลขบัตรประชาชน9 ไป 10ตัว
พี่ไก่ต้องนำเสนอก่อนของพี่ไก่เอง อ่า
แล้วพี่ไก่ก็ไปตามหน้าจอเอาใหม่ไหมขออัดใหม่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ได้เพราะว่าแค่ดูไอ้นี่
พี่ไก่ก็จะได้ไปตามขั้นตอนของหน้าจอไง
เมื่อกี้พูด ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้พูดตามขั้นตอนใช่ไหม
อืม
พูดตรงนี้ได้ข้อหนึ่งข้อ
ต้องเปิดไอ้นี่
ได้ค่ะไม่เป็นไรพูดไปเลย
เดียว
แจ้งวัตถุประสงค์การนำเสนอ
อ่า วัตถุผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอนี้นะคะเป็นประกันวินาศภัยซึ่งธนาคารให้บริการ3บริษัทนะคะมีกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยบริษัททิพยประกันภัยบริษัทแอคซ่าประกันภัยนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ของเราประกันโควิดนะคะของเราเป็นประกันของวินาศภัยของทิพยประกันภัยนะคะ
ทำแบบสอบถามความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์
ทางธนาคารขออนุญาตคุณลูกค้าทำแบบสอบถามความต้องการซื้อประกันวินาศภัยของทิพยะเพื่อ สอบถามความต้องการวัตถุประสงค์ในการซื้อประกันภัยครั้งนี้และให้เป็นไปตามกฎที่คปภ.กำหนดนะคะ ขอโทษนะคะ
โอเคค่ะแบบสอบถาม เรียบร้อยค่ะ
โทษนะคะคุณลูกค้าอันนี้นะคะ ประกันเป็นประกันภัยสุขภาพกรุงไทยโควิดนะคะ เป็นของบริษัททิพยประกันภัย จุดเด่นของประกันนะคะอายุรับประกันตั้งแต่1ถึง99ปีความคุ้มครองสูงสุด 1,110,000 บาท ขยายความคุ้มครองถึงการแพ้วัคซีนไม่จำกัดอาชีพพนักงานสายการบินหรือบุคลากรทางการแพทย์สามารถสมัครได้เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียง150 บาท ทำไมไม่เห็นเหมือนกันนะ
ใหม่
อ๋อนี่ใหม่ นะคะดูรายละเอียดนะคะคุณลูกค้าอันนี้รายละเอียดนะคะของเรามี4แผนนะคะแผนที่1การเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่าเนื่องจากการติดเชื้อไวรัสโควิดแผนที่1 100,000 บาท แผนที่2ก็ 100,000 บาทแผนที่3 500,000แผนที่4 1 ล้านบาทนะคะ การเจ็บข้อ2นะคะการเจ็บป่วยด้วยอาการโคม่าอันเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนหรือข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ 3 ค่ารักษาพยาบาลต่อปีนะคะค่ารักษาพยาบาลจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา แล้วก็ค่ารักษาในฐานะผู้ป่วยในเท่านั้นอันเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะแผนที่1เราจะจ่ายให้ 10,000 บาทนะคะแผนที่2 30,000 บาทแผนที่3 50,000แผนที่4 100,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายในการตรวจหาโรคติดเชื้อโคโรนา สำหรับบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลที่อาศัยร่วมอยู่กับ ผู้ป่วยผู้เอาประกันกรณีผู้เอาประกันเป็นผู้ติดเชื้อจ่ายจริงสูงสุด 10,000 บาท และไม่เกิน 3 ท่านเราที่นี่เราจะให้ 3 ท่าน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปี 64 นะคะ
ค่ะ
ผลประโยชน์กรณีลูกค้าไม่ประสงค์จะเรียกสินไหมค่ารักษาตามข้อ 3 ตามข้อ 3 ตรงค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ค่ารักษาพยาบาล
และเลือกรับผลประโยชน์ในรูปแบบค่าชดเชยรายวันแทนสูงสุดไม่เกิน 20 วัน แผนที่ 1 จะให้ 500 บาทต่อวัน แผนที่ 2 จะเป็น 1,500 บาทต่อวัน
ค่ะ
แผนที่ 3 จะเป็น 2,500 บาทต่อวัน แผนที่ 4 จะเป็น 5,000 บาทต่อวัน ค่าเบี้ยต่อปีนะคะไม่แพงนะคะมี 150 บาท 250 บาท 450 บาท และ 850 บาท เงื่อนไขการรับประกันเป็นของบริษัททิพยประกันภัยนะคะ อายุรับประกันได้ตั้งแต่ 1 ปีถึง 99 ปีณวันทำประกัน
ค่ะ
ข้อยกเว้นในการคุ้มครองนะคะ ไม่คุ้มครองผู้ติดเชื้อหรือต้องสงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนารวมถึงภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอยู่ก่อนเอาประกัน และยังไม่ได้รักษาให้หายขาด ไม่คุ้มครองผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยโรคจากแพทย์เป็นครั้งแรกว่าเป็นโรคติดเชื้อโคโรนาภายในระยะเวลา 14 วัน นับจากวันที่กรมธรรม์มีผลบังคับใช้ครั้งแรก ระยะเวลารอคอย 14 วันนะคะ
ค่ะ
เงื่อนไขอื่นๆ จำกัดการซื้อ 1 คน ต่อจำนวนเงินประกันไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือค่ารักษารวมกันไม่เกิน 100,000 บาท หมายเหตุกัด อันนี้มีหมายเหตุให้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
การเจ็บป่วยด้วยภาวะหรือโรคร้ายที่มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสโคโรนา หมายถึงการเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่าหรือสมองตาย และระบบประสาทล้มเหลว หรือเจ็บป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นการเจ็บป่วยที่รุนแรง ที่แพทย์ลงความเห็นว่าไม่มีวิธีรักษาให้หายได้ หรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตโดยมีสาเหตุมาจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา ข้อ 2 กรมธรรม์ประกันภัยนี้มีความคุ้มครองภาวะแทรกซ้อน หรือผลข้างเคียงจากการฉีดไวรัส วัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นระยะเวลา 90 วัน นับจากวันที่ได้รับวัคซีน โดยต้องเป็นวัคซีนที่ได้รับการรองรับหรือการ
หลุด
อนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หลุด พี่ไก่พูดไปเลย
และทำให้หัตถาการ โดยแพทย์หรือพยาบาลโรงพยาบาลสถานเวชกรรม ประโยชน์ที่ได้ ในข้อ 3 ในกระบวนการเรียกร้องสิทธิสินไหมของบริษัททิพยประกันภัยจะมอบสิทธิ์ให้ลูกค้าเลือกรับผลประโยชน์ โดยในกรณีที่ลูกค้าไม่ประสงค์จะเรียกสินไหมค่ารักษาจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือค่ารักษาพยาบาลจากผลข้างเคียงจากการฉีดยาตามที่กำหนดในกรมธรรม์ประกันภัย
เดี๋ยวนะไอ้ฟ้าไปไหน
ลูกค้าสามารถเลือกรับผลประโยชน์ในรูปแบบค่าชดเชยรายวันใน ได้ตามวงเงินทุก ประกันภัยค่ารักษา การขยายข้อ 4 นะคะ การขยายค่าคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อ มีผลทั้งสำหรับทั้งกรมธรรม์เดิมและกรมธรรม์ใหม่ทุกแผนความคุ้มครองตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปสำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อที่เกิดขึ้นก่อนวันดังกล่าวจะไม่ได้รับการคุ้มครองนะคะ
ค่ะ
การคุ้มครองค่ารักษาสูงสุดให้ 100,000 บาท ค่าชดเชยเจ็บป่วยจากโคโรนาให้ 1 ล้านบาท เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นที่ 150 บาททุกเพศทุกวัย ขยายความคุ้มครองภาวะแทรกซ้อนและผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน โควิด ขยายความคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อโควิด-19 สำหรับบุคคลในครอบครัวสูงสุด
เหมือนฟ้ามันหลุด
10,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาเป็นต้นไปค่ะ
พี่ไก่ติ๊กเป็นซีทูไปด้วย
ได้โอเคค่ะ
คุณลูกค้าไม่ทราบสนใจเบี้ยประกันในแผนที่เท่าไหร่ดีคะ
ขอแผนที่สี่เลยแล้วกันค่ะชดเชยรายวันเยอะดีค่ะ
คุ้มนะคะเนี้ยชดเชยอะไรวันวันละ 5,000 บาทนอนอย่างต่ำก็ต้องไม่ต่ำกว่า
มาก
14 วัน ขอโทษนะคะคุณลูกค้า
ของฉันมีแล้ว
อันนั้นก็ได้ในแฟ้มมี
อยู่นี่
โอเคแบบเด็ก
ลูกค้า ธนาคาร เปิดหนังสือให้ความยินยอมเก็บรวบรวมข้อมูลของคุณลูกค้านิดนึงนะคะ
พี่ไก่อ่านเลยพี่วันดวน
โอเคลองดูไก่
หนังสือให้ความยินยอมเก็บรวบรวมข้อมูลและการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ขอคุณลูกค้าช่วยติ๊กตามที่บอกนะคะข้าพเจ้า คุณลูกค้า ค่ะ
เพื่อแจ้งข้อหนึ่ง
เพื่อแจ้งข้อมูลที่เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับท่านให้ท่านได้รับประโยชน์จากข่าวสารสำคัญโปรโมชั่นประชาสัมพันธ์ข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ เติมเต็มความต้องการของท่านจากกลุ่มธุรกิจทางการเงินและบริษัทในเครือของธนาคารรวมถึงพันธมิตรธุรกิจ และนิติบุคคลอื่นไม่ทราบว่าคุณลูกค้ายินยอมให้เปิดเผยไหมคะ
ยินยอมค่ะ
ข้อ2นะคะเพื่อใช้สำหรับธุรกิจวิเคราะห์ข้อมูลบุคคลของธนาคารกลุ่มธุรกิจทางการเงินและบริษัทในเครือของธนาคารรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจและนิติบุคคลไม่ทราบคุณลูกค้ายินยอมไหมคะ
ยินยอมค่ะ
ข้อ3นะคะเพื่อใช้สำหรับการยืนยันตัวตนของท่านการที่เอกสารระบุตัวตนเช่นบัตรประชาชนหนังสือเดินทางหรือเอกสารอื่นใดที่ออกโดยหน่วยงานราชการของท่าน มีข้อมูล โดยที่ธนาคารจะไม่นำข้อมูลดังกล่าวไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
และคำนึงถึงความปลอดภัยของข้อมูลสำคัญ ข้อมูลของท่านเป็นสำคัญ ไม่ทราบคุณลูกค้ายินยอมไหมคะ
ไม่ยินยอมค่ะ ไม่ถ่ายได้
ถ้าลูกค้าไม่ยิน
ได้
ทำได้ทำได้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ทำได้ อ๋อ คุณลูกค้าช่วยเซ็นชื่อถ้า
อ่า
ให้ความยินยอมด้วยค่ะ โอ๊ยทำไม
เรียบร้อยค่ะได้แล้วได้แล้ว ตอบเลย
เดี๋ยวนะคะ
ขอบัตรประชาชนทางรายการเลย
ขอบัตรประชาชนคุณลูกค้าค่ะ
ใส่เลย
ขอสักครู่นะคะ
จริงๆแล้วที่พูดไว้แล้วบอกตรงนี้เลยไม่ได้
ปริ้น sales sheet อ่ะลูกค้าดู
มันต้องให้ลูกค้าเขาคอมเมนต์เลย
คอมเมนต์น่ะเรา save วีดีโอก่อนเลย
ก็ปริ้นให้ sales sheet ดู
เราก็ปิดวีดีโอก่อน ถึงค่อยคอมเมนต์
ใช่
เราก็ได้
ไม่ ถ้าเรามีเวลาเนี่ยเรา อัดของไว้แล้วก็เดี๋ยวเวลานั่นก็คือ มาคุยกับฝ่ายอีกทีหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าขึ้นได้เลย
ไม่งั้นไม่ทัน
ใช่
สิทธิ ลูกค้าขอ ผู้เอาประกันสามารถที่จะขอยกเลิกกรมธรรม์ได้นะคะ
ค่ะ
โดยจะได้รับเบี้ยประกันคืนในส่วนที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองตามสัดส่วนที่กรมธรรม์กำหนดไว้นะคะ ช่องทางการชำระเบี้ยนะคะ สามารถชำระเบี้ยผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขาด้วยเงินสด หรือตัดบัญชีธนาคารกรุงไทยก็ได้นะคะ การเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ท่านสามารถติดต่อและส่งเอกสารเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้ที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือส่งมาที่ฝ่ายสินไหมสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคล บมจ.ทิพยประกันภัย เลขที่ 1115 ถนนพระราม 3 เขตช่องนนทรี เขตแขวงยานนาวา แขวงช่องกรุงเทพ 10120 นะคะ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อ โทรมาที่บมจ.ธนาคารกรุงไทย เบอร์โทรนะคะ 02-111-111 ค่ะ หรือ call center หรืออีเมลที่ call.callcenter@ktb.co.th นะคะ ที่อยู่เลขที่ 35 ถนนสุขุมวิท แขวงคลองเตยเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพ 10110 ถ้าทิพยะโทรที่ 1735 นะคะ อีเมล tip_freebase@thipaya.co.th ที่อยู่นะคะ บ้านเลขที่ 1115 ถนนพระราม 3 แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวากรุงเทพนะคะ
ค่ะ
หมายเหตุผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจการ ทำประกันทุกครั้ง ธนาคารเป็นเพียงนายหน้าประกันชีวิตผู้ชี้ช่องให้ทำประกันวินาศภัยเท่านั้น รับ ประกันภัยโดยบริษัททิพยประกันภัยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นประโยชน์ของท่าน
เปิดรายการให้เขาดู
กรุณาศึกษาและทำความเข้าใจเงื่อนไขความคุ้มครองผลประโยชน์และข้อยกเว้นของกรมธรรม์ประกันภัยจากเอกสารประกอบเสนอขายนี้ก่อนตัดสินใจนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ระยะเวลา อันนี้จะคุ้มระยะเวลาการจัดส่งกรมธรรม์กี่วัน
ได้เลย
เดี๋ยวเราจะปริ้นกรมธรรม์ให้ท่านเลยนะคะจะเริ่มคุ้มครองณวันที่ลูกค้าจ่ายเงินเสร็จนะคะ
ไม่ใช่
รอคอย14วัน
ระยะรอคอย14วัน
แต่ต้องมีระยะรอคอย คุ้มครองจากตรงนี้แต่
หลังจากได้รับเงินแล้ว
หลังจาก ระยะเวลารอคอยแล้ว14วัน
แล้วก็ให้ sale sheet
ส่งมอบเอกสาร
ส่งมอบเอกสาร
มี sale sheet
ของเงินลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เปิดแฟ้มให้ดูด้วยนะ
พูดคำว่า sale sheet พูดคำว่า
แฟ้มหน้าสุดท้าย อันนี้
กรมธรรม์พูดคำว่าใบเสร็จ
อันนี้ หนังสือรับรองการชำระเบี้ย
อันนี้หนังสือรับรองหนังสือมอบอำนาจ
ธนาคารเป็นผู้ชำระเบี้ย
ของบริษัท ธนาคารเป็นผู้ชี้ช่อง
อันนี้หนังสือมอบอำนาจการรับชำระเบี้ย
อันนี้หนังสือ บริษัท
นะ
หนังสือมอบอำนาจของบริษัท ให้รับประกัน
ให้รับเบี้ย
รับชำระเบี้ย
รับชำระเบี้ย
พูดแค่นี้พอ
ของบริษัทพิชยะนะคะ
ค่ะ
หมดแล้วพอละหมด แล้วก็ข้อแนะนำการซื้อประกัน12ข้อ
ต้องอ่านด้วย
ไม่ต้องอ่านให้ลูกค้าศึกษาเองได้เลย
อันนี้ข้อแนะนำในการซื้อประกัน 12 ข้อนะคะลูกค้า ศึกษาไว้ก่อนเบอร์โทรนะคะของ
สามารถโทร
หนึ่งสามารถโทรไปหาได้ที่
ผู้ศึกษาได้ในนี้
1186 ค่ะ หรือสามารถศึกษาใน www.oic.or.th นะคะ
โอเคค่ะ
มอบเอกสาร
โอเค
มีใบเสร็จมี sale sheet แล้วก็มีกรมธรรม์ พูดด้วยว่าใบเสร็จ
อันนี้ใบเสร็จรับเงินนะคะอันนี้กรมธรรม์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ sales sheet นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าอย่าลืมไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะคะถ้าสงสัยติดต่อมาที่ธนาคารกรุงไทยได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ ไป
กรมธรรม์
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
เรียบร้อย
ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะปลอดโควิดค่ะ
ปลอดโควิดค่ะ